สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่โครงการของฟาร์มเรานะครับ ก่อนอื่นครับ ผมขอแนะนำคุณรินดาครับผม เป็นผู้คิดริเริ่มไอเดียโครงการนี้ แล้วก็ใช้เป็นผู้อธิบายวัตถุประสงค์ต่อเลยนะครับ
สวัสดีค่ะลุงป้าน้าอาทุกท่าน ก่อนอื่นรินขออธิบายให้รู้ว่าที่ฟาร์มของเรา ที่ฟาร์มจัดทำโครงการนี้ขึ้นมา ก็เพื่อสร้างงานส่งเสริมอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรชาวบ้าน อีกทั้งยังเพิ่มผลผลิตกับฟาร์มให้ทันต่อการผลิตในอนาคตด้วยค่ะ
หนูนีน่าต้องทำยังไงก็ได้ ให้ตาท็อปได้อยู่2 ต่อ 2กับรินรดา ยิ่งทำให้สองคนนั้นใกล้ชิดกันมากๆยิ่งดี
จับให้ได้สิรอฉันด้วย ฉันเป็นแล้วนะ ช่วยด้วย
นี่คุณ ผมขอคุยด้วยหน่อยสิ
เห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนั้นไหมคะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่เราคุยกันค้างไว้วันก่อน
เรามีเรื่องที่คุยค้างด้วยเหรอคะ ฉันจำไม่เห็นได้
มีสิ เรื่องพีทไง
ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ฉันไม่คุย
เดี๋ยวสิคุณ คุณริน
หลังจากที่ทุกท่านนะคะได้นำวัวจากฟาร์มของเราไปเลี้ยง และนำผลผลิตจากนมดิบเนี่ยส่งมาให้ทางเรา ฟาร์มของเราก็จะส่งเข้าไปที่โรงงานนมนะคะ
คุณคะ คุณรินอยากคุยด้วยค่ะ
หมั่นไส้ ฉันไม่อยากจะเชื่อคนแบบนี้อีกแล้ว
ขอโทษนะคะคุณ
คะ
ไอ้ที่บอกให้เตรียมโรงเก็บอาหารวัว พอดีมันมีอยู่ที่นึงค่ะ อยากให้ช่วยไปดูให้หน่อยอะว่าพอใช้ได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นตามทางนี้เลยค่ะ
เป็นอะไรไหมคะ
อ๋อ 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 เออไม่เป็นไรค่ะเราไปกันต่อเถอะค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ
ค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ
คุณมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
อ้าวก็คุณให้คนไปตามผมมาคุยที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ฉันเนี่ยนะไม่ใช่ละ
งั้นคุณจะมาที่ทำไม
ฉันก็มาช่วยชาวบ้านดู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูถูกล็อก
BUGABOOTV